สวัสดีครับนักเรียน ทุกคน วันนี้เรามาเรียนในรายวิชางานวัดละเอียดช่างยนต์นะครับ หน่วยนี้ก็จะเป็นหน่วยที่ สี่นะครับ เรื่องเวอร์เนียคาลิเปอร์นะครับ ก็เป็นเครื่องมือวัดละเอียดที่ใช้ในงาน ช่างยนต์และก็งานช่างกลทั่วไปนะครับเรามาดูกันว่า ในส่วนของเวอร์เนียคาลิเปอร์นะครับมันมีเนื้อหาอะไรกันบ้างนะครับ สาระการเรียนรู้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับส่วนประกอบของเวอร์เนียคาลิเปอร์ สอง การใช้เวอร์เนียคาลิเปอร์ สาม วิธีการใช้เวอร์เนียคาลิเปอร์ในการวัดชิ้นงานนะครับ สี่ วิธีการอ่านเวอร์เนียคาลิเปอร์ ห้า ข้อควรระวังในการใช้เวอร์เนียคาลิเปอร์และ หก การเก็บและการบำรุงรักษาเวอร์เนียคาลิเปอร์นะครับ ครับก็มาต่อกันเลยนะครับในส่วนที่ หนึ่งนะครับก็คือส่วนประกอบของเวอร์เนียคาลิเปอร์นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ เวอร์เนียคาลิเปอร์เนี่ย มันจะมี เจ็ดส่วนประกอบหลักๆนะครับ มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งนะครับ ปากวัดนอกนะครับหรือว่าปากกาวัดขนาดภายนอก นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ใช้วัดขนาด ของชิ้นงานหรือว่าชิ้นส่วน โดยวัด ภายนอกของชิ้นงานวัดความโตนะครับวัดความโตของชิ้นงาน นะครับอันที่หนึ่ง สองนะครับ ปากวัดในหรือว่าปากกาวัดขนาดภายใน นะครับก็ วัดความโตของรูใน นะครับหรือว่าวัดระยะห่าง ที่มันเป็น ช่องว่าง ภายในนะครับ ก็ใช้ปากวัดในตัวนี้นะครับ สาม สเกลหลัก นะครับสเกลหลัก ก็จะมี สเกล นะครับที่ตัวเวอร์เนียคาลิเปอร์นะครับ บอกขนาด นะโดยไม่สามารถปรับเลื่อนได้นะครับ สี่ สเกลเลื่อนนะครับตัวนี้นะครับ สเกลเลื่อนก็สามารถเลื่อน ไปมานะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ นะครับตามขนาดของชิ้นงานที่เราวัด นะครับไม่ว่าจะเป็น วัดนอกวัดในมันก็ใช้สเกลตัวเดียวกันนะครับในการเลื่อน ห้านะครับ ปุ่มปรับเลื่อนนะครับก็คือตำแหน่งที่เราใช้นิ้วนะครับ นิ้วหัวแม่มือหรือนิ้วโป้งเนี่ย นะเลื่อน ให้สเกลเลื่อนมันเคลื่อนที่นะครับ หก สกรูสกรูล็อกนะครับก็คือเวลาที่เราใช้งานเราปรับเลื่อนเข้าไปนะครับแล้วมัน แตะชิ้นงานนะครับมันจับวัดชิ้นงานแล้วก็ ล็อกสกรูล็อกนะครับหมุนล็อกไม่ให้มันเกิดการ เคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดการคลาดเคลื่อนของ ตำแหน่งที่เราวัด และก็เจ็ดนะครับการวัดลึก นะครับการวัดลึกเราจะใช้วัด ความลึกวัดระยะความลึก ของชิ้นงาน นะครับ ที่เราวัดนะครับ การใช้งานนะครับหัวข้อที่สองการใช้งานเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ครับ เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์เนี่ยเราสามารถใช้นะครับในการ ตรวจวัดตรวจสอบชิ้นงานได้ สี่ลักษณะ นะครับหนึ่งก็คือ สามารถ ตรวจสอบวัดขนาดความยาวนะวัดความยาวของชิ้นงานได้ว่ามันยาวเท่าไหร่ นะครับสอง วัดขนาด ภายนอกนะครับวัดความโตภายนอกของชิ้นงาน สาม ตรวจสอบขนาดภายในนะวัดรูใน ของชิ้นงาน และก็สี่ ตรวจสอบขนาดความลึกนะครับวัดความลึกของชิ้นงานว่ามันมีความลึก เท่าไหร่นะครับ โดยการใช้ เวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับในการวัดชิ้นงาน หัวข้อที่สามนะครับ วิธีการใช้งานเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ในการวัดชิ้นงานนะครับ เราจะมีวิธีการ ใช้ เครื่องมือตัวนี้ยังไงนะครับ นะ หนึ่งนะครับก็ต้องตรวจสอบสภาพของเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ก่อนใช้งานนะครับว่ามันพร้อมกับการใช้งาน ที่เราจะวัดชิ้นงานไหม มันจะมีความเที่ยงตรงไหมนะครับ ขั้นแรกนะครับก่อนที่เราจะใช้งานนะครับก็ต้อง ทำความสะอาดเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับทำความสะอาดด้วยผ้าสะอาดก่อนเพราะว่าการเก็บรักษาอะไรต่างๆพวกนี้มันอาจจะมีความสกปรกหรือว่า ตอนที่ใช้งานอาจจะมีการไม่ทำความสะอาดก็ทำให้ชิ้นงานตัวเวอร์เนียร์คาลิเปอร์เนี่ยมันมี ความสกปรกนะครับอาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนได้หรือว่าใช้งานแล้วมัน ไม่คล่องตัวนะครับก็ต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนนะครับ สอง คลายสกรูล็อกนะครับเพื่อตรวจสอบความคล่องตัวของสเกลเลื่อนนะครับโดยการเลื่อนไปเลื่อนมาเบาๆนะครับ ถ้ามัน ไม่คล่องตัวนะครับก็ต้องทำความสะอาด นะส่วนใหญ่แล้วก็เป็นร่องด้านหลังนะครับ ที่มันเป็นร่องของ การวัดลึกนะครับมันจะมีพวกเศษฝุ่นอะไรต่างๆเข้าไปติดขัดทำให้มันเกิดการฝืดไม่คล่องตัวนะครับก็ต้อง เช็ดทำความสะอาดตรงนั้นนะครับ สาม ตรวจสอบค่าเริ่มต้นที่ศูนย์นะครับ การ calibrate การ set zero นะครับของเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับวิธีการก็คือ เลื่อนปากวัดนะครับ ปากวัดนอกปากวัดในเนี่ยเลื่อนเข้าให้จนมันสุดนะครับ นะมันสุดมันสนิทกัน นะก็ตรวจสอบความชำรุดของปากต่างๆนะครับมันมีการบิดเบี้ยวการ โค้งงออะไรไหมนะครับแล้วเราก็สังเกตผ่านช่อง แสงนะครับว่ามีว่ามัน สัมผัสกันดีไหม นะครับ ถ้ามันมีแสงผ่านเข้ามานะหรือว่าเราสังเกตดูแล้วมันบิดเบี้ยวก็ เกิดการชำรุดนะครับก็ไม่ควรนำมาใช้งานนะครับ สองนะครับใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์ตรวจสอบชิ้นงานนะครับ นะ การที่เราจะตรวจสอบหรือว่าวัดชิ้นงานนะครับก็ต้องทำความสะอาดชิ้นงาน นะครับในตำแหน่งที่เราต้องการตรวจสอบนะครับเพื่อลดความคลาดเคลื่อนเพราะ ถ้ามันสกปรกนะอาจจะมี การคลาดเคลื่อนนะอาจจะมีอย่างเช่นมันมีคราบมีสนิมติด มันก็ทำให้ความโตของมันเพิ่มมากขึ้นนะหรือว่าอาจจะสึกหรอ ก็คลาดเคลื่อนไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทำความสะอาดแล้วก็วัดในส่วนที่มันมีความสมบูรณ์ นะครับ สองนะครับพิจารณาเลือกใช้ปากของเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ให้เหมาะสมกับลักษณะงานอย่างเช่น ถ้าเราวัดความโตภายนอกนะครับก็ต้องใช้ปากวัดนอกถ้าเราวัดรูใน ก็ต้องใช้ปากวัดใน นะครับก็ต้องเลือกใช้ให้มันถูกประเภท สาม วัดชิ้นงานนะครับ วัดชิ้นงานโดยค่อยๆเลื่อน ปากของเวอร์เนียร์นะครับโดยใช้นิ้วนะครับนิ้วหัวแม่มือนิ้วโป้ง นะครับดันที่ปุ่มเลื่อน นะครับไปแตะที่ชิ้นงานนะครับ นะไม่ต้องกดแรงมากนะครับเพราะว่าถ้าแรงมากบางชิ้นงานมันเกิดการ ยุบตัวแล้วมันเกิดการคลาดเคลื่อน นะครับเสร็จแล้วเราก็ ล็อกไว้นะครับ ล็อกสกรูเพื่อไม่ให้เกิดการคลาดเคลื่อน การอ่านค่านะครับการอ่านค่า เมื่อปากของเวอร์เนียร์สัมผัสแล้วนะครับเราก็ หมุนสกรูล็อกนะครับอ่านค่า โดยสายตานะครับเราก็ต้อง ตั้งฉากกับเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับเพื่อให้ลดการคลาดเคลื่อนการอ่านได้ มากที่สุดนะครับ หัวข้อที่สี่นะครับวิธีการอ่านค่าเวอร์เนียคาลิเปอร์นะครับนะ ในตัวอย่างนี้จะเป็นการอ่านค่าเวอร์เนียคาลิเปอร์ค่าความละเอียดที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับหรือว่าหนึ่งส่วนยี่สิบมิลลิเมตร นะ การแบ่งมาตราส่วนของ เวอร์เนียคาลิเปอร์นะครับสเกลของเวอร์เนียคาลิเปอร์ค่าความละเอียดที่ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับก็คือเราจะแบ่งนะครับสเกลก็จะแบ่ง ความยาวหนึ่งเซนติเมตรนะครับ สเกลแบ่งความยาวที่หนึ่งเซนติเมตร ก็ออกแบ่งออกมาเป็นสิบช่อง นะครับ สิบช่องนะครับ จากศูนย์ถึงสิบ นะครับแต่ละช่องจะมีความยาวหนึ่งมิลลิเมตร ตัวนี้นะครับขีดยาวหนึ่งมิลลิเมตร หนึ่งเซนติเมตรจะมี สิบขีด นะครับ สเกลเลื่อนนะครับในส่วนของสเกลเลื่อน สเกลเลื่อนจะแบ่งออกเป็นยี่สิบช่อง นะครับจะมียี่สิบช่อง ก็มีระยะเท่ากับสิบเก้ามิลลิเมตร และหนึ่งช่องนะครับหนึ่งช่องบนสเกลเลื่อน ครับหนึ่งช่องของสเกลเลื่อนเนี่ย มีระยะสิบเก้าส่วนยี่สิบมิลลิเมตรหรือจะเท่ากับ ศูนย์จุด เก้าห้า นะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า ดังนั้นเมื่อขีดศูนย์ของสเกล นะครับทั้งสองตรงกันจะมีความยาวเท่ากับนะครับ ขีดที่หนึ่งของสเกลเลื่อนนะครับ จะเยื้องกับ ขีดสเกลหลักหนึ่งมิลลิเมตรก็ หนึ่งนะครับลบด้วย วงเล็บหนึ่งคูณ ศูนย์จุดเก้าห้า ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของสเกลเลื่อนนะครับถ้าเป็นขีดที่สองอ่ะมาดูนะครับขีดที่สองของ สเกลเลื่อนเยื้องกับ ขีดของสเกลหลักสองมิลลิเมตรก็เอาสองนะครับไปลบกับสองคูณ ศูนย์จุดเก้าห้า ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ อ่า อันนี้ถ้าเป็นสามขีดนะครับสามขีดก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถ้าเป็นยี่สิบขีด นะครับก็คือจนสุด ก็จะเท่ากับหนึ่งมิลลิเมตรนะครับเอาง่ายๆนะครับจะสรุปให้ ในสไลด์ถัดไป วิธีการอ่านค่าเวอร์เนียคาลิปเปอร์นะครับค่าความละเอียด ศูนย์จุด ศูนย์ห้า มิลลิเมตรวิธีการอ่านนะครับ ขีดตรงนี้นะครับ ขีดตรงนี้ <coughs> ที่บอกว่า ศูนย์จุด ศูนย์ห้า มิลลิเมตร หนึ่งขีด เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร สองขีดก็เอา ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรมาบวกกันก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มิลลิเมตรนะเราก็จะ ไล่ไปเรื่อยๆทีละ ศูนย์จุด ศูนย์ จุดศูนย์ห้า นะครับอย่างตัวนี้เท่ากับสิบแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุด หนึ่งห้า ศูนย์จุด สองศูนย์ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสามศูนย์ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับอย่างตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็เลขสี่ แล้วก็บวกเข้าไปอีก ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับอันนี้คือ ขั้นตอนการอ่านนะครับ ขีดด้านบนของสเกลเลื่อนก็ ขีดละหนึ่งมิลลิเมตรนะครับหนึ่ง ก็นับไปนะครับขีดสั้นขีดละหนึ่งพอเราเห็นขีดยาวขึ้นมา อันดับที่สองก็จะเป็น ขีดละห้า นะขีดยาวสุดก็เป็นขีดละสิบ นะอย่างเช่นตัวนี้เขาบอกว่า แปดมิลลิเมตรนะครับเราก็นับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็เป็นขีดยาวหก เจ็ด แปด ตัวนี้สิบห้านะครับก็คือขีดที่ยาวอันดับที่สองจากสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ อ่าอันนี้คือวิธีการ อ่าน เบื้องต้นนะครับคร่าวๆนะครับ ทีนี้วิธีการอ่านเนี่ยเราต้องนำค่ามารวมกันนะครับโดย ใช้สเกลหลักก่อน แล้วค่อยมารวมกับสเกลเลื่อนนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับในการอ่านค่าเวอร์เนียคาลิเปอร์ค่าความละเอียดที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ ตัวอย่างนะครับ จากรูปนำค่าบนสเกลหลักและสเกลเลื่อนรวมกันจะได้ดังนี้ ค่าสเกลหลักเท่ากับสี่มิลลิเมตรมาจากไหน เราดูจากขีดของสเกลเลื่อนนะครับจากตำแหน่งขีดศูนย์ว่ามัน ถึงตำแหน่งไหน ถ้าเราดูจากรูปนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เลยสี่ไปแล้วแต่ยังไม่ถึงห้านะครับ สี่ก็เป็นตัวหลักนะครับสเกลหลักคือสี่ เราก็มาดูตรงสเกลเลื่อนว่า ตำแหน่งไหนที่มันตรง ที่มันตรงที่สุด นะครับก็มาดู หนึ่งไม่ตรง สองไม่ตรง สามไม่ตรง สี่ไม่ตรง ห้าตรงนะครับ ก็จะ เอามารวมกัน อย่างที่ครูบอกไปนะครับขีดละ ศูนย์จุดห้า ถ้าเราจะนับก็คือ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง สองจุดห้า สาม สามจุดห้า สี่ สี่จุดห้า ห้า นะครับก็คือ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นั่นเอง เราก็เอาสเกลหลักที่ได้ก็คือ สี่ นี่ตรงนี้นะครับวัดได้สี่มาบวกกับ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นผลรวมก็จะได้เท่ากับ สี่จุดห้าศูนย์ มิลลิเมตร อ่านี่คือ วิธีการอ่าน เวอร์เนียคาลิเปอร์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วถ้ามันเกินนี้ไปล่ะ เราก็นับไปตามตัวเลขมันนะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็เป็นสิบแล้วก็มาบวกกับ สเกลเลื่อนด้านล่างนะครับ อ่ะ ต่อมาก็เป็น เวอร์เนียคาลิเปอร์ นะครับค่าความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตร นะครับตัวนี้เป็นระบบเมตริกนะครับ นะส่วนระบบอังกฤษก็จะมีการวัด อีกแบบหนึ่งนะครับก็คืออยู่ในเวอร์เนียคาลิเปอร์ตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่มันสามารถใช้ได้ทั้งสองระบบนะครับทั้งระบบ เมตริกและก็ระบบอังกฤษนะครับ นะ ตัวเวอร์เนียคาลิเปอร์ ศูนย์จุดศูนย์สอง เนี่ย มันจะมีค่าความละเอียดมากกว่า เวอร์เนียคาลิเปอร์ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับตัวเลขยิ่งน้อยค่าความละเอียดยิ่งสูง นะ การแบ่งสเกลนะครับของหน่วยระบบเมตริกในตัวของ เวอร์เนียคาลิเปอร์ ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือว่า หนึ่งส่วนห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็จะแบ่งส่วนนะครับความยาวที่ สี่สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับ ศูนย์ถึง สิบ โอเคนะครับ ก็คือนำระยะ สี่สิบเก้า มิลลิเมตรนะครับของสเกลหลักมาแบ่งออกเป็น ห้าสิบ ช่อง นะ แต่ละช่องก็มีขนาดเท่ากันนะครับ ระยะที่ได้นะครับระยะ หนึ่งช่องของสเกลเลื่อนจะมีค่าเท่ากับ สี่สิบเก้าส่วนห้าสิบ ก็คือจะได้ผลเท่ากับ ศูนย์จุด เก้า เก้าแปด มิลลิเมตร ทีนี้ผลต่างของ หนึ่งช่องของสเกลหลักนะครับหนึ่งมิลลิเมตรนะครับก็คือจากศูนย์ถึงสี่สิบเก้าเนี่ย นะครับ ผลต่างนะครับหนึ่งมิลลิเมตรก็เท่ากับ หนึ่งช่องของสเกลเลื่อน ก็คือในหนึ่งช่องเนี่ยเท่ากับ ศูนย์ นะครับตัวนี้ ศูนย์จุดเก้าแปด มิลลิเมตรก็จะมีค่าเท่ากับเอาหนึ่งนะครับหนึ่งมิลลิเมตรมาลบกับ ศูนย์จุดเก้าแปด ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือหนึ่งขีดมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า ส่วน ศูนย์จุดศูนย์สอง ง่ายๆก็คือขีดละครับจากศูนย์ไปเนี่ยขีดละ ศูนย์จุด ศูนย์สอง เพราะฉะนั้น จากศูนย์ถึงหนึ่งนะครับไล่เรียงมาเนี่ย นะ หลังศูนย์ไปเนี่ย รวมกันมันจะเท่ากับ ห้าขีดนะครับถึงจะได้ หนึ่งมิลลิเมตร แต่ถ้าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะเป็นสองขีดใช่ไหมครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่ากับหนึ่งอันนี้ก็คือสอง สี่ หก แปด สิบนะครับก็เท่ากับหนึ่งมิลลิเมตรนะครับประมาณนี้นะครับเบื้องต้น วิธีการอ่านนะครับเวอร์เนียคาลิเปอร์ในหน่วยเมตริก นะของเวอร์เนียคาลิเปอร์ค่าความละเอียด ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรนะครับก็คือ ค่าสเกลหลักหนึ่งช่องก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งมิลลิเมตร นะครับ เหมือนเดิม ห้าช่อง ก็มีเท่ากับ ห้ามิลลิเมตร สิบช่อง ก็ สิบมิลลิเมตรสิบห้าช่องก็สิบห้า มิลลิเมตรนะครับก็เหมือนกันนะครับสเกลหลัก ทีนี้ ความแตกต่างอยู่ที่สเกลเลื่อนนะครับ สเกลเลื่อนอย่างที่ครูได้อธิบายไปนะครับก็คือหนึ่งช่องสเกล หรือว่าหนึ่งขีดเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ศูนย์สอง มิลลิเมตรนะครับนี่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถ้า สามขีด ก็มาคูณกัน นะไม่คูณก็บวกก็แล้วแต่ นะครับ สอง สามเป็นหกก็คือได้ ศูนย์จุดศูนย์หก มิลลิเมตรถ้าสี่ช่องก็เป็นแปด ห้าช่องก็เท่ากับสิบมิลลิเมตร นะ ทีละสิบก็จะมี เลขกำกับนะครับ อย่างหนึ่งก็คือสิบมิลลิเมตร สองก็คือยี่สิบมิลลิเมตรสามคือสามสิบมิลลิเมตร อย่างในตัวอย่างนะครับ สามก็คือ สามสิบนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ ศูนย์จุดสามศูนย์ ก็มาบวกกันกับอีกสองขีด ศูนย์จุดสามศูนย์ ก็ ศูนย์จุดสามสอง ศูนย์จุดสามสี่ นะครับ นะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็ สี่สิบ นะครับหรือว่า ศูนย์จุดสี่ศูนย์ มิลลิเมตร มันตรงกับขีดนี้ ก็เป็น ศูนย์จุดสี่สอง ศูนย์จุด สี่สี่ ศูนย์จุดสี่หก ศูนย์จุดสี่แปด มิลลิเมตร นะครับวิธีการสังเกตนะครับให้เราดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ว่า ค่าความละเอียดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรนะครับ หรือง่ายๆเราดูที่ขีด ถ้าแบ่งช่อง นะครับจาก ศูนย์ถึงหนึ่ง มีหนึ่งขีดก็แสดงว่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ห้า แต่ถ้ามี รวมกันทั้งหมด ห้าขีดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ หัวข้อที่ห้านะครับ ข้อควรระวังในการใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์ หนึ่งห้ามใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์วัดชิ้นงานที่มีอุณหภูมิสูง นะเพราะอาจทำให้ค่าคลาดเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นตัวชิ้นงานเนี่ยมันมีการขยายตัวหดตัว นะหรือว่าอาจทำให้ตัวเวอร์เนียร์คาลิเปอร์เนี่ย มันขยายตัวหรือเกิดการบิดเบี้ยวได้นะครับ สองห้ามใช้เวอร์เนียร์คาลิเปอร์วัดชิ้นงานขณะที่กำลังหมุนนะครับเพราะ จะเกิดการคลาดเคลื่อนเกิดอันตรายและเกิดอาจเกิด การสึกหรอสึกการสึกหรอหรือว่าเสียหายของตัวเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ได้นะครับสาม การวัดในแนวแกนนะครับการวัดในแนวแกนของเครื่องมือนะครับ วัดกับขอบของชิ้นงาน ให้ทับกันถ้าไม่ทับกันจะเกิดการคลาดเคลื่อนนะครับ สี่ การใช้แรงกดมากเกินไปของเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับอาจทำให้เวอร์เนียร์ชำรุดแล้วก็มีการคลาดเคลื่อน ของการวัดค่าได้นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้แรงมากเกินไปก็ ไม่แน่ใจว่า ชิ้นงานที่เราวัดเนี่ยมันมีการยุบตัวไหมหรือว่าตัวเวอร์เนียร์คาลิเปอร์อาจจะเสียหายได้นะครับ ห้าขณะทำการวัดนะครับอย่าเลื่อน ปากวัดของเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับไปมาบนชิ้นงาน ก็เวอร์เนียร์ก็อาจชำรุดแล้วก็การอ่านค่าก็คลาดเคลื่อนได้นะครับ แล้วก็หกนะครับห้ามใช้ปากเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ ร่างแบบหรือขีดขนาดชิ้นงานนะครับมันไม่สามารถ เพราะมันมีความแหลมคมบางทีเราไปขีดชิ้นงานเนี่ยแต่ว่ามันทำให้เกิดความเสียหายของตัวเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ได้นะครับก็ไม่ควรทำนะครับแล้วก็ ระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับในในส่วนตรงนี้ก็คือ เราไม่ควรไปวัดชิ้นงานที่มันมีความ ความคมหรือว่าอาจทำให้เกิดความเสียหายของหน้าสัมผัสของเวอร์เนียคาลิปเปอร์ได้อย่างเช่นพวกกระดาษทรายหรือว่า ตัวที่มันเหมือนกับตะไบอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ควรระวัง การใช้งานนะครับไม่ให้มันตกมันหล่น แล้วก็การใช้งานก็ควรที่จะ วางบน ผ้าหรือว่าฟองน้ำอะไรที่มันนุ่มๆนะครับไม่ควรวางกับ ชิ้นงานโลหะและไม่ไปปะปนกับเครื่องมืออื่นๆนะครับเพราะอาจทำให้เกิด การเสียหายพวก ขีดพวกหมึกอะไรต่างๆมันอาจจะลบเลือนได้นะครับ หกนะครับการเก็บรักษา บำรุงรักษาเวอร์เนียคาลิปเปอร์นะครับ หนึ่งวางเวอร์เนียคาลิปเปอร์บนผ้าหรือแผ่นไม้นะครับ สองควรเก็บรักษาเวอร์เนียคาลิปเปอร์ไว้ในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิเหมาะสมไม่ร้อนจัดไม่เย็นจัดและก็ ไม่ชื้นนะครับ สาม ทำความสะอาดแล้วก็ชโลมชโลมน้ำมันนะครับทุกครั้งที่ใช้งานเพื่อป้องกันการเกิดสนิมของเวอร์เนียคาลิปเปอร์นะครับถ้าเกิดสนิมแล้วหนึ่งมันฝืดสอง มันอาจจะเกิดที่ตัวเลขหรือขีดต่างๆแล้วทำให้การใช้งาน ไม่ดีนะครับอาจผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้นะครับสี่ เก็บเวอร์เนียคาลิปเปอร์ไว้ในกล่องเฉพาะนะครับ ซื้อเวอร์เนียคาลิปเปอร์มาเขามีกล่องมาให้นะครับ เขาเก็บให้มันดีนะครับ ห้าไม่ควรนำเวอร์เนียคาลิปเปอร์ใส่ในกระเป๋ากางเกงเพราะอาจทำให้เกิดการ คดงอได้นะครับแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายต่อร่างกายเราได้นะครับ